ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคอมโบนี้ work ไหม และในที่สุดครับล็อกซี่ก็ปรับใหม่ครับให้ ulti นะสามารถจับได้โดยที่ไม่สนกันซีซีนะครับเหมือนกับอารัมกับอเลเตอร์ฮะดังนั้นล็อกซี่จะเป็นตัวละครตัวที่ 3 ที่สามารถจับแบบทะลุซีซีได้ครับวันนี้ครับเราเลยจะมาทำ combo 3 จับโดยมีล็อกซี่จับอเลเตอร์จับอารัมจับมาดูกันว่าในเกมจริงๆเป็นยังไงไปดูกัน ผมขอแนะนำ Golden Termgame เติมเกม RoV ถูกๆ มากกว่า 50 แพ็คในเว็บ เติมได้ทั้งเว็บและไลน์แถมยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกมากมาย ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Golden Termgame เท่านั้น เอาละครับ เราเข้าสู่กันในเกมแล้วสำหรับ combo นี้ work ไหม วันนี้เรามาเป็น combo 3 จับ เรามีอเลเตอร์จับอารัมจับและก็นี่ครับเพิ่งปรับมาใหม่ครับล็อกซี่จับและเป็นการจับแบบขัดขืนไม่ได้ใช่ไหมคุณอุ้ยมาดูกันว่า
อืม
combo 3 จับจะเป็นยังไงครับค่อยๆนะเดี๋ยวพี่ก่อนแล้วคุณอุ้ยตามแล้วดิวสุดท้ายโอเคป่ะงั้นผมก่อนนะผมก่อนนะผมก่อนนะ
อ่า เออเออ
มับ คุณอุ้ยต่อคุณอุ้ยต่อต่อต่อมับ
พี่อุ้ยจับ
<laughs> แล้วกูไม่วางเท้า
เออแล้วไม่วางแถบรอเหรอ
เออเอา
ได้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 
เอาตายได้เอาตายได้เอาตายได้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยเมมันหลุดเมมันหลุด
ไอ้เหี้ยไม่
เฮ้ยเมดมานี่ไม่ใช่คนดีกูไม่ใช่คนดี
เอาไม่ใช่คนดีเรียบร้อย ไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้ขยับ สร้างความได้เปรียบให้เกม
ไปกันก่อนเลย
ยังไงยีน่าคุณอุ้ย เปิดคอมโบ
ผมจับก่อนเลยกัน
งั้นผมจับตัวนี้แทน
จับไป
ดูถูก
กลัวไม่ต้องเดิน
ตายเลย ยังไง ช็อตนี้พี่
สวัสดีครับ
กดท่านี้ท่านี้ท่านี้ยับโอ้ ชัดเจนโอ้กี่วิเนี่ยอันตีเนี่ย
30 30
ไปเฮ้ย
ไม่มีใครกันกลางไม่มีใครกันกลาง
ไอ้ผมมีจับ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 
ได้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 
ไม่มีใครกันกลาง
ผมก็มีคุณอุ้ยจับมา
จับจับจับผมจับก่อนผมจับแล้ว
ต่อผมต่อผมต่อ
เดี๋ยวมาแก้
อยากเรียนเลย
เฮ้ยผมอยากได้3จับเหรออีกแค่2จับแม่งก็ตายแล้ว
ผมมีจับผมมีจับ
พี่ก่อนแล้วดิวนะพี่ก่อนพี่ก่อนอ่ะดิวดิวดิว
จับจับเลย โอเค
ลากมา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 
มานี่มานี่
จับดิเฮ้ยคุณด้วยจับวะ
กูไม่มี
เอาไม่บอก
อ๋อคุณด้วยมีจับโอเคไม่ไรไม่ไร
ไปจับ
นี่ไงเออ
เดี๋ยวนะเราลองมาบวกกันเล่นๆดิผมจับ 2.5 วิของคุณอุ้ยจับกี่วิ
2.5 วิเหมือนกัน
อ่ะรวมเป็น5วิของดิวจับอีกกี่วิ
1.5
1.5 อุ้ยเพื่อนโดน
โอน
จับจับมันจับ
จับลากมา
ผมจับมาแล้ว
หมดแล้วจับต่อ
จับผมจะ
มีแทงอยู่
ผมจับ
จับ
มีแทงอยู่
ต่อเอาจับคนละคน
ต่ออุ้ยจับคนละตัวกัน
เออ
นัวไปนัวนัวนัวไปแทงอยู่แทงอยู่
อุ้ยมันเห็นได้ไงวะ
เออ
เกือบตาย
อะไรวะนี่
เรียบร้อยหมดตี
ครับ
เท่ากับว่าเราจับรวมกันทั้งหมดนะครับ 6.5 วินะครับอุ้ยนานมากเลยนะ
เดี๋ยวเดินไปโผล่ให้ อุ้ย
เอ้าเฮ้ยมันเห็นได้ไงวะ จับแล้วหนึ่ง
ครับ
โอ้ยยังไม่ทันจะเล่นเลย <laughs> ตายห่าก่อน เดี๋ยวพี่จับแล้วเดี๋ยวลากมานะ
ได้
เล่นกับพ่อ <laughs> มาแกก็ได้แกต่อเลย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 
ผมเองผมเองผม
จับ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 
<laughs>
จะตาย
ดีมากดีมากดีมาก
คุณอุ้ยผมว่านะจับวันเดอร์อีกดีกว่า
มันอยู่ซ้ายเยอะนะมันอยู่ซ้ายเยอะนะ
ตายน่าจะเยอะ
ดิวมานี่ดิวมาใกล้ๆเอ้ยเนี่ยดิว
มันได้เนี่ย
ไงนี่วันนี้
ถึงว่าโอ้ยเหี้ยกูไม่มีฟิก
ถึงไหม
โอ้ถึงคุณอุ้ย
จับจับต่อ
เอ้ยผมกำลังไปไอ้เหี้ยตายห่าแล้ว
โอ้โห
พี่มีหมับพี่มีหมับให้พี่มีหมับพี่หมับให้แล้วพี่วางแถบโอ้ยชิคแล้วกูโดนอะไรตายวะ มาข้างบนข้างบนดิวมาดิวมาดิวมาข้างบนดิวมาข้างบน
โอเค
ดิววันเดอร์อยู่นี่วันเดอร์อยู่นี่วันเดอร์อยู่นี่
ไอ้สู้นะ
คุณอุ้ยเปิดดิเปิด
จับแล้ว
จับต่อ
จับมัน
รอแป๊บนึงอย่าเพิ่งซอยรอแป๊บนึง
โอ้ยเดี๋ยว
ดิวมาดิวมาเอาดิวไปไหนวะ
อย่าเพิ่ง
มันดูดไปแล้วมันดูดไปแล้วมันดูดไปแล้วมันดูดแล้ว
ผมไม่ได้แล้ววะต้องเล่นแล้ววะ
ออกก่อนนะออกก่อนนะออกก่อนนะไม่
มันดูดแล้วดูดแล้ว
กูโดนขัด
อยู่นะไม่อยู่นะ
โอ้ยชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วคุณอุ้ย
ออกมาออกมาอย่าตายอย่าตาย
ดูดแล้วมันดูดไปแล้วเออสวยสวย
โอ้ยสวยแล้วดิวเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้จับมัน คุณอุ้ยมีจับยังคุณอุ้ยวันเดอร์คุณอุ้ยวันเดอร์
เฮ้ยวันเดอร์มาเยอะ
วันเดอร์วันเดอร์
ผมมับ
ผมฟิกเกอร์มาแล้ว
คุณอุ้ยมับต่อ
จับ
มับต่อ
จับแล้ว
มับต่อ
ดาเมจวะ
เออ
วันเดอร์ 09แล้ว
ให้
เอาอีกจอบวันเดอร์มันได้ริมรถแล้ววะ ตัวอะไรก็ได้ตัวอะไรมาข้างหน้าจัดเลยมาเดี๋ยวผมเปิดก่อนเลยเพราะผมไกลกว่า
เอาเวน เวนเวน
ไอ้เหี้ยแก๊กนี่แหละ
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณอุ้ยจับมัน
จับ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 
ดิวจับมัน
ยังอยู่ไปจับแล้วจับไป
เฮ้ย
โอ้
โดนวันเดอร์เท
แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ดีแล้วไม่ดีอันนี้ไม่ดี
แต่
เฮ้ยยิงยก
อุ้ยจับในบ้าน
เออ โอ้เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไประวังแวนซอยระวังแวนซอยระวังแวนซอย
มีแล้วมี แล้ว
วางแถบให้ ช่วยก่อน
โอ้โหดูแวนมัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวตายหาหมดตายหาหมด
เหี้ย
มันจะกล้ามาโซนน้ำเรา
อุ๊ยเอาดาโคตรไวอ่ะ
แง่อะไรเหี้ยลุมตี5ตัว
ตีกันห้าคน
ไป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 
ไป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 ผมเปิดก่อนเลย
เอาแก๊ก
ไม่ต้องตัวเดียวกันก็ได้นะไฟดีๆไฟดีๆไฟดีๆ
ผมหาแครี่ให้ ผมหาแครี่ผมได้แครี่ผมได้แครี่ผมได้แครี่
จับจับจับ
ไฟดีๆไฟดีๆเพื่อนเราได้จ่ายอยู่เพื่อนเราได้จ่ายอยู่
โอ๊ยโอ๊ยผมตายผมตายแครี่แครี่เออ
เออ
แตกแตกเรียบร้อยเฮ้ยสวยงาม
โอ้ยโอ้โหระเบิด
ก่อนลาเรียบร้อยหมดตี
เออ
ขอวันได้อีกตัวได้ไหมขอวันได้อีกตัว
วันเดอร์อีกตัวเดี๋ยวอ๋อจะโหลดึงเหรอ <laughs> วันเดอร์จะโหลแล้ว
อ่าหลอดนึงหลอดนึงหลอดนึง
คืออยากแพ้ว่างั้น
คืออยากแพ้ว่างั้น
เราอะ
<laughs> เขาโหดจังวะเขาลืมตัวหรือเปล่าเขาโดน3ทางอยู่ตอนเนี้ย
สู้เกิน
วันเดอร์วันเดอร์วันเดอร์มับ
เออเดี๋ยวใจเย็น
คุณอุ้ยต่อ
อืม
คุณอุ้ยต่อ
หายแล้วกูดีอยู่กูดีอยู่
ล้าง
วันเดอร์1โหล
ได้ก่อนรออะไรได้ก่อน
มาก่อนเราจากลานี่ไงเดี๋ยวผมกำลังมาพร้อม
พร้อมนะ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 
พร้อมยังพร้อมยัง
แวนนะแวนนะ
พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมยัง
เอาแวน โอ้ยจะตายแล้วนะตัวจับกูอะ
พร้อมพร้อม
โอ้ยโอ้ย
ไประวังโดนดึง
กูหมับแท้งเลยแล้วกันไม่ไหวแล้วอุ้ยเชนซีซี
โอ้ จับคิวตี้ได้จับคิวตี้ได้
ล้างล้างล้าง
สวยสวยสวย
เฮ้ยจะตายจะตาย
จะตายเจ็บกูว่าจะตาย
เฮ้ยคุณดุ้ยมีจับปะคุณดุ้ยปล่อยคลิปตีบ้านนี้จับมันจับมันจับมัน
ไป คลิปตีบ้าน บ้าน
นี้
จับมันจับมัน
จับไปคิดที่บ้านจับไปคิดที่บ้านจับ
ไปคลิปตี
จับมันจับมัน
ไปคิดที่บ้านจับไปคิดที่บ้านจับไปคิดที่บ้าน
คลิปตีบ้านไอ้ยี่ผมตาย
เอาไอ้ที่แค่นี้กูก็ตาย
อ้าว
ไอ้ยี่ล้ม
ไปคลิป
เดี๋ยว
กันหมด
ตีบ้าน
เดี๋ยว
คนมันเยอะคนมันเยอะ
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรคลิปเราก็เยอะคลิปเราก็เยอะ
โอ้ยตาย
เอ ยังไงชี
เจ๊กี้เจ๊กี้แล้วเจ๊กี้
สวยคนด้วยคนด้วย
โอเคครับสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเรา fight สวยๆอีกหนึ่ง fight แล้วกันก่อนจากลาใครโผล่ตัวแรก
ขอมันแดง
แก๊
เอ้ย
พี่เอาตัวนั้น
กน่าตาย
แกแก
ก่อนเลยนะ
มากเลย
แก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 
แก๊กน่าตายมากเลย
แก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  เนี่ยตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
แกก่อเลือดหนาดี
ก่อนผมจับก่อนนะผมจับก่อนนะ
เอามับหนึ่งทีอุ้ยตายแล้ว
ไปดูไปดู
เอ้ยพี่ตาย
ลากไปไหนอะไม่ลากมันมา
เดี๋ยวพี่จับวันเดอร์พี่จับวันเดอร์คุณอุ้ยวันเดอร์
ซอยอยู่ซอยซอยซอย
เฮ้ยโหเดี๋ยวจับอีก
แวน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 
เอ้ยเราเหลืออีกหนึ่งจับเราเหลืออีกหนึ่งโอ้เสียจับเหรอไม่ไรไม่ไร9 วิผมมีจับ
แวนเออ
ตายตาย
อยู่ไหนอยู่ไหนมีตัวไหม
นี่ไงเอาดิ
จับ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 มา
นี่
ล้าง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 
ตายตายผมตาย
จับให้จับให้
ซอยอยู่ซอยอยู่ซอยแก๊สซอยแก๊สซอยแก๊ส
ใหญ่
อีก6 วิอีก6 วิพี่จับไหม
รอรอ
เอาวิ
เอ้ยบ้านไม่ตี
ได้รอได้รอได้
คุณอุ้ยจับดิจับดิมับมับ
บ้านไม่ตีบ้านไม่ตีบ้านไม่ตีเรา
จับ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 
มับดิในบ้านเลยในบ้านเลยคุณอุ้ยในบ้าน
จับจับ
มับ
ก็เลยเหรอ
จับ เอาชิบหายตายหมด
เอาเหี้ยตายหากันหมด
เฮ้ยกูหมด
เดี๋ยวขอโทษขอโทษ
เฮ้ยมัน
ตายตายเอาจบไหม
เฮ้ยมันตาย10 คน
ไอ้จบ10
เหี้ยไปยังไงตายกัน10
คนนอนเอง
คนวะเนี่ย อุ้ย
จบไปได้คลิปจบคลิปจบ
อุ้ยตีบ้าน
ตีบ้าน
อุ้ยกิฟตีบ้าน
จบเฮ้ย
นัดละพันนัด
คลิปแรง
อุ้ย
ละพัน
อุ้ย
เออ
ได้แค่มอง
บายบายวันเดอร์
ทำได้แค่มอง
ร้านละพันน่ะ
เออ
และนี่คือ combo 3 จับของ combo นี้ work ไหมครับแล้วเพื่อนๆคิดว่า work ไหมครับเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่าคุณอุ้ยคิดว่า
ไม่ให้เรา
combo นี้ work ไหมครับ
work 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 มากด้วย work มาก
มันนะผมว่าสนุกด้วย
เออต้องระวังตัวโป๊ะใช่
อาจจะต้องระวังตัว
ใช่
poke แล้วดิวอ่ะคิดว่า combo นี้ work ไหมเล่นล็อกซี่
work ครับแต่ผมไม่เข้าใจอย่างนึงทำไมทุกคนได้เหรียญทองผมได้เหรียญเงินคนเดียววะ
แล้วอาเจคิดว่า combo นี้ work ไหมครับ
work work
work นะสนุกดีแล้วน้องปื้มอ่ะคนแบกของเรา
work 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 สนุกมากเห็นวันเดอร์พิมพ์แล้วแบบสะใจเลยมีคนมาหัวเราะแล้วรู้สึก
ส่วนตัวนะครับผมก็มองว่า combo นี้ work ครับสามารถเล่นได้จริงนะครับผมแต่ว่าอาจจะเป็น rank ที่ไม่สูงมากเพราะว่าถ้าใน rank สูงๆเนี่ยจะมีปัจจัยหลายอย่างประกอบเนาะแต่ว่ามันอาจจะเป็นแผนที่แบบค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์หยิบมาผมว่าโอกาสได้ดาวสูงนะสรุปคือ combo นี้ work ครับและคลิปหน้าครับเพื่อนๆอยากให้ผมทำ combo อะไรครับพิมพ์คอมเมนต์กันไว้เลยนะครับแล้วพิมพ์ไอเดียไว้ด้วยว่าไอเดียนี้คืออะไรชื่อ combo อะไรนะครับเดี๋ยว combo ไหนน่าสนใจเราจะมาทำให้ดูสำหรับ combo นี้ work ไหม